สวัสดีครับผมอันคิวเบอร์นะครับก็ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นรูบิกสอนเล่นรูบิก 5x5 part ที่ 3 นะครับผม
You know I'm gonna get.
ก็ part นี้เป็น part สุดท้ายแล้วเนาะผมก็จะมาสอนทำขอบ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้บิด3 คูณ 3วันละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะบิด เมื่อวานบิดไปแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าผมบิดอะไรเนาะ F R เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาบิดต่อเพราะว่า คือมันบิดได้วันละครั้งเข้าใจปะโอเค วิธีการทำ5คูณ5อันนี้นะครับ ก็คือตามขอบอะนะขอบชิ้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็การเล่นเหมือน3คูณ3มันก็จะมีคนที่ว่ามัน <laughs> เดี๋ยว เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แล้วให้คุณใช้สูตรเหมือน4คูณ4อะครับ ก็คือลงใช่ไหมก็คือเหมือนที่คุณทำ4คูณ4ให้ไปคือคุณเล่น4คูณ4เป็นแล้วเพราะฉะนั้นผมไม่พูดมากแล้วกัน ลงแล้วก็ทวนขึ้น ซ้ายขึ้น ก็แค่นี้นะครับ และแล้วเวลาคุณใช้สูตรเหมือน4คูณ4อ่ะแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือที่คุณใช้สูตรเนี่ย2ขวาเนี่ย แล้วก็ขวาขึ้นบนซ้ายขวาลง หน้าตามขวาลง หน้าทวนขวาขึ้น2บนซ้าย มันทำให้มันได้อย่างนี้นะครับ วิธีทำก็คือ คุณทำให้เนี่ยคือชิ้นตรงกลางไม่ต้องไปสนมันก่อนนะสนชิ้น2ชิ้นนี้นะครับ ข้างล่างกับชิ้นบนเนี่ย ให้มันอยู่ก็คือให้มันตรงของมันก็คืออันนี้ต้องมาตรงนี้เนี่ย ก็คืออันนี้ก็ไม่ <laughs> ผมจะอธิบายไงดีเนี่ย คือให้ มันอยู่ในแถวเดียวกันน่ะโอเค แล้วถ้าเกิดมัน อยู่ในแถวเดียวกันแล้วด้าน ขวาบนตรงนี้เนี่ยมี2แถว แล้วก็ตรงนี้มีอันนึง แล้วก็ตรงนี้2แถว แล้วก็อันนี้อันนึง ก็ให้คุณใช้สูตรเหมือน4คูณ4ครับ ก็คือ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนาะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ย้อนสูตรแต่ว่าใช้ทางซ้ายนะครับ ไม่รู้จะบอกไงเนาะก็2บนซ้ายซ้ายขึ้น บนขวา ซ้ายลง หน้าทวน ซ้ายลง หน้าตาม ซ้ายขึ้น แล้วก็บนขวา แค่นี้เนี่ยคุณก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะผมแล้วสังเกตได้ว่าชิ้นตรงนี้เนี่ยคือมันต้องสลับใช่ไหมบางคนก็ได้มา2อัน แต่ผมได้อันเดียว ให้คุณใช้สูตร OLL parity ของ4คูณ4นะครับ ก็คือแต่ว่าเราจะยกประมาณนี้เนาะแถวกลางอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ขวาขึ้น2ครั้งหลัง2บน2 2ให้ลงบน2 2ขวาลง บน2 2ขวาขึ้นบน2หน้า2 2ขึ้นหน้า2 2ขวาขึ้น อะไรประมาณนี้คุณทำเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกพูดเยอะแล้วกันนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วมันก็ทำเหมือน3คูณ3นะทำเหมือน3คูณ3เลย โอเค คุณก็คงรู้จัก4x4แล้วว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ย มันต้องทำอะไร โอเคป่ะ F2L ครับผม อันก็ เนี่ย F2L ยังไม่เสร็จเลย ผมจำ F2L ได้ไม่ค่อยกี่สูตรนะครับ เดี๋ยวก็จำเพิ่มมาแหละ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้กำลังฝึกจำ PLL อยู่นะครับ 21 สูตร ตอนนี้จำไป ได้อยู่ประมาณ 17 สูตรแล้วมั้ง F2L เสร็จแล้วก็ OLL OLL สุดท้ายก็ PLL แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค มันง่ายมากเลย ก็เป็นบ้านสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามกันได้ด้วยนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือเห็นจุดผิดพลาดอะไรในคลิปนี้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมรู้ด้วยนะครับ ผมขอ spoil สำหรับคนที่ว่าดูมาถึงตอนนี้นะครับ คือตอนเย็นผมอาจจะลงแบบ เล่นรูบิกไปเที่ยวโอเคเล่นรูบิกที่ทะเลนะครับ เดี๋ยวรู้กันนะคลิปอะไร